สมุนไพรแก้ปวดไมเกรน ไมเกรน ปวดหัวข้างเดียว ปวดตึง ปวดท้ายทอย ลามเข้าเบ้าตา ปวดขมับ ปวดกระบอกตา บรรเทาได้ด้วยสี่สมุนไพรไทยเรา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน และกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ สี่สมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการไมเกรนนั้น ได้แก่ หนึ่ง ว่านหางจระเข้ สามารถบรรเทาอาการปวดไมเกรน และปวดศีรษะเรื้อรังได้ โดยการปอกเปลือกของว่านหางจระเข้ออก จากนั้นหั่นชิ้นหางจระเข้ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วทาด้วยปูนแดง แล้วนำมาทาบริเวณขมับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที จากนั้นล้างออก ว่านหางจระเข้จะทำให้เย็น ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ สอง ขิง ขิง แก้ปวดศีรษะไมเกรน โดยการรับประทานขิงสามารถลดอาการปวดไมเกรนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะขิงมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ ลดอาการปวดในร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ ช่วยให้ผ่อนคลาย ขยายหลอดเลือด และยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายดีขึ้นด้วย เพียงแค่นำขิงแก่ไปต้ม และผสมน้ำตาลทรายแดง นำมาดื่ม ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้แล้ว สาม มะกรูด น้ำมันหอมระเหยกลิ่นมะกรูด กลายเป็นกลิ่นยอดนิยมในสปา เพราะสามารถช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด คลายความกังวล อีกทั้งยังช่วยสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย สบาย สดชื่น สมองปลอดโปร่ง และ สี่ สะระแหน่ สะระแหน่เป็นพืชสมุนไพรไทยที่จัดอยู่ในตระกูลมิ้นท์ สามารถบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรน โดยน้ำมันที่สกัดจากสะระแหน่จะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดอาการปวดหัว โดยช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ โรคไมเกรน คือโรคที่เกิดจากการบีบตัวและคลายตัวของหลอดเลือดในสมองมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็ว พร้อมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ในบางรายอาจมีอาการตาพร่ามัวและเห็นแสงระยิบระยับร่วมด้วย ซึ่งตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการของโรคมากยิ่งขึ้นนั้นได้แก่ หนึ่ง ภาวะเครียด สอง การอดนอน สาม การขาดการพักผ่อนหรือการทำงานมากเกินไป สี่ ขณะมีฤดู หรือรับประทานยาคุมกำเนิด ห้า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เช่นเหล้า เบียร์ หรือไวน์ หก อาหารบางชนิด เช่น กล้วยหอม เนยแข็ง และช็อกโกแลต ดังนั้นผู้ป่วยโรคไมเกรนจึงจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงภาวะต่างๆเหล่านี้ อีกทั้งผู้ป่วยทุกท่านต้องสังเกตตัวเองว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นการเกิดไมเกรนในตนเอง เพื่อจะหลีกเลี่ยงและแก้ไขได้ตรงจุด และควรปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินและทีมงาน ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและปรารถนาดีจากสรรพคุณสมุนไพร สวัสดีค่ะ